สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมตั้มกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword of Justice นะครับวันนี้ผมก็จะพามาหา skill อีกหนึ่ง skill นะครับก็คือ skill ที่ชื่อว่านี่เลยนะครับ skill แสงทลายค่ายกลนะครับ skill นี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหายังไงเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ มาที่นี่เลยเนาะ map เนาะ แล้วก็ warp มาที่เมืองนี่นะครับผมเมืองหมู่บ้านเทาซีนะครับผมเนาะ warp มาก่อน warp ไป โอเคครับหลังจากที่เรา warp มาแล้วนะครับเราก็มาที่ map นะครับแล้วก็พิมพ์พิกัดได้เลยนะครับพิกัดก็คือ 1 3 1 2นะครับผมแล้วก็อันที่2เป็น 1248นะครับลอง warp ไปวิ่งไปนู่นแล้วเดี๋ยวมัน warp ไป พอมัน warp มาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ เดินไปนะครับเดินไป เดินไปมาวิ่งก็ได้ มาที่จุดแถวนี้นะครับมันจะเห็นกังหันลมเนาะ นี่เลยกังหันลมตรงนี้เนาะ นี่นะแถวนี้แหละ จากนั้นเราก็ทำการปล่อย skill นะครับปล่อย skill นะครับเป็น skill ลมอะไรก็ได้ปล่อยไปเนาะ skill ปล่อยไปปุ๊บ ไม่ได้ไว้ เอาใหม่ มาแล้ว ปล่อย skill จากนั้นมันก็จะมี quest ขึ้นมาตรงนี้เนาะเริ่มต้นตรงนี้เนาะจากนั้นเดี๋ยวเราลองเดิน quest ตามนี้ดูเนาะ ขึ้นไปเก็บนะครับ เก็บตรงนี้เนาะปึ๊บ อันต่อไปเก็บตรงไหนเนาะ อันต่อไปอยู่นู่น เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ
Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making
เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะ
So I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what
นู่นอีกหนึ่งอยู่นู่น
I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in
ปุ๊บ พอเก็บเสร็จมันจะมีกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับเราลองเปิดกล่องดูนะครับ เราก็จะได้นี่เลยเนาะ แสงทลายค่ายกลมาแล้วเป็น คัมภีร์นี้เราก็กดเรียนรู้เลย กดเรียนรู้เนาะ มันก็จะทำการเรียนรู้วิชานะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว แสงทลายค่ายกลเราก็กดใช้ดูนะครับผมเป็นยังไงเนาะ กดใช้ไม่ได้เหมือนจะต้องกดใช้กับ เป้าหมายแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการหา skill นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ
They want the best of me now, best of me now.